รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดอกไม้หลากหลายสีที่เบ่งบานอยู่ในสวนหมื่นบุปผา ในหุบเขาของอำเภอเบตง คือภาพสัญลักษณ์แทนความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมของท้องถิ่นนี้ มวลบุปผาที่มาจากต่างถิ่น แต่เติบโตร่วมกัน อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เป็นอำเภอที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทย ติดชายแดนประเทศมาเลเซีย ความโดดเด่นของอำเภอเบตง คือเมืองที่มีธรรมชาติอันงดงาม โอบล้อมวัฒนธรรมที่ผสมผสาน และชาติพันธุ์ที่หลากหลาย
เรามีสามศาสนาสี่วัฒนธรรม ก็มีศาสนาพุทธครับก็คือพี่น้องชาวไทย แต่พี่น้องชาวไทยที่อยู่เบตงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องที่มาจากจังหวัดอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสงขลานครสุราษฎร์แล้วก็มาสร้างรกรากปักหลักปักฐานกันคนละ ห้าสิบหกสิบ ปีที่ผ่านมา กลายมาเป็นคนไทยจากหลายหลายจังหวัดของภูมิภาคของประเทศไทยครับในภาคใต้มาอยู่ที่นี่มาเจอกับพี่น้องชาวจีน แล้วก็มีพี่น้องมาลายูดั้งเดิมก็กลายเป็นเป็นศาสนาอิสลาม เราก็เลยมีทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม และที่เข้ามาใหม่ล่าสุดคือพี่น้องจากที่ราบสูงชาวไทยภูเขาเนี่ยครับก็นำศาสนาคริสต์ลงมาที่นี่ กลายเป็นเมืองที่มีลักษณะความเป็นพหุวัฒนธรรมสามศาสนาสี่วัฒนธรรม วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องที่สำคัญก็คือ วัฒนธรรมความเป็นคนไทยเชื้อสายจีน เพราะคนจีนเนี่ยเมื่อเขาไปอยู่ที่ไหนเนี่ยครับในเรื่องของวัฒนธรรมเขายังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมเอาไว้ ที่นี่มีการแห่เจ้า มีพิธีกินเจ พิธีลุยไฟต่างๆเนี่ยยังคงมีความดั้งเดิมอยู่ และสามารถทำกิจกรรมหรือพิธีกรรมต่างๆ เหล่านี้ในพื้นที่เบตงได้ โดยไม่ได้รับการรังเกียจหรือเป็นความแปลกแยกในพื้นที่เลยจากพี่น้องมุสลิม อันนี้คือการอยู่ร่วมกันครับของคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ Plydamkwan ที่อำเภอเบตงที่เรียกว่าพหุวัฒนธรรมครับ ที่มาของชื่อเบตงเนี่ยครับจริงๆเบตงเนี่ยเป็นภาษามลายูแปลว่าไม้ไผ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเบตงค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ที่มีไม้ไผ่เนี่ยค่อนข้างเยอะมากในพื้นที่ธรรมชาติทั่วๆไปเนี่ยครับ แม้กระทั่งวันนี้เนี่ยเมื่อเราสร้างสนามบินขึ้นมาเนี่ยครับ เราก็ต้องการรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นเบตงก็คือเมืองไม้ไผ่เนี่ยเพราะฉะนั้นสนามบินเบตงเราจะเห็นว่า มีสถาปัตย์ที่ออกแบบไว้โดยใช้ไม้ไผ่ไม้ไผ่เนี่ยเป็นองค์ประกอบในการก่อสร้างตัวอาคาร เพื่อโชว์ว่านี่คืออัตลักษณ์ของความเบตงก็คือไม้ไผ่ครับ
ห่างออกจากตัวอำเภอเบตงไปทางทิศใต้ ใกล้ชายแดนประเทศมาเลเซีย บ้านฐานน้ำทิพย์ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาสลับซับซ้อนของเทือกเขาสันกาลาคีรี มีลำคลองหลายสายไหลผ่าน ซึ่งเป็นต้นน้ำของแม่น้ำปัตตานี บ้านฐานน้ำทิพย์เป็นหมู่บ้านหนึ่งในตำบลฐานน้ำทิพย์อำเภอเบตง
ครับตำบลท่าน้ำทิพย์นี่เขาจะมีสี่หมู่บ้าน สี่หมู่บ้านคือหนึ่ง เขาจะเรียกว่าหมู่บ้านกวางหลง อ่าคือหมู่บ้านอเยเวจังหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สองก็เป็นหมู่บ้านของ อ่าแถวนารีรัตน์ หมู่บ้านหมู่หมู่สอง แล้วก็ หมู่ที่สามก็ เป็นหมู่บ้านกะแปะสลัง ครับ หมู่ที่สี่ก็คือ จะถึงโซนเนี้ยที่หมู่ที่สี่เนี่ยเขาเรียกว่าบ้านจาระสุสูคือตำบลทาน้ำทิพย์เนี่ย คือจะมีสามวัฒนธรรม นะมีทั้ง ไทยมุสลิม ไทยจีน แล้วก็ไทยพุทธ อยู่รวมกันเหมือนพี่เหมือนน้องอยู่รวมกันมาตลอด
บ้านฐานน้ำทิพย์คือรอยต่อเขตแดนประเทศไทยกับมาเลเซีย แม้พื้นที่บริเวณนี้เป็นถิ่นอาศัยของชาวมาลายูที่นับถือศาสนาอิสลามมาแต่เดิม แต่ที่บ้านไอเยอเบอร์จังหรือบ้านฐานน้ำทิพย์แห่งนี้ กลับเป็นถิ่นฐานร้านเรือนของชาวไทยเชื้อสายจีนที่ตั้งรกรากกันมานานกว่าหนึ่งร้อยปี
ก็ในเบตงนี่ กลุ่มใหญ่กลุ่มที่มาจากมณฑลกวางสีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นชนกลุ่มใหญ่ในเบตงดังนั้นก็มีกลุ่มอื่นๆเช่นกวางตุ้งพวกจีนแคะนะครับเข้ามาอยู่ในเบตงปะปนกันไอ้กลุ่มที่เข้ามานี่คือผู้เดินทางต่อเข้ามาถึงตัวเมืองอำเภอเบตงซึ่งมีชน มาลายูปัตตานีอาศัยอยู่ก่อนแล้วนะครับเขาก็เลยมีอาชีพในการ ทำพวกเกษตรพวกปลูกสวน ปลูกสวนยางปลูกยางปลูกทุเรียนแล้วก็ทำไอ้พวกท่องเที่ยวแล้วก็อื่นๆหลายอย่างที่เบตงซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวในปัจจุบันนะครับส่วนเขานั้นยังอยู่ห่างไกลออกไปก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นมาจาก เมืองกวางสีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามาอยู่ในป่าไม่ไม่เดินทางเข้าเข้าเมืองก็อยู่ในป่าห่างไกลจากตัวเมือง
ที่ชุมชนซาโหเป็นชุมชนของชาวจีนกวางใสมาแต่เดิม ปัจจุบันพวกเขาคือคนไทยเชื้อสายจีน ยังคงพูดภาษาจีนกวางใส อยู่อาศัยกันประมาณ ห้าสิบ หลังคาเรือน จำนวนประมาณ สองร้อย กว่าคน
คือหมู่บ้านซาโหที่ตั้งขึ้นมาก็ สมัยตั้งแต่ ปู่ย่า แล้วก็พ่อแม่ ปู่ย่ากับพ่อแม่บุกเบิกพื้นที่เหล่านี้ก็สมัยนั้น เดินทางเท้าเข้ามาอยู่ในนี้ บุกเบิกแล้วก็ด้วยความยากลำบาก ครับ ก็บุกเบิกมาถึงปัจจุบันก็ประมาณเจ็ดสิบปีได้แล้ว ส่วนใหญ่เป็นชาว ชาวเชื้อสายจีนมาจาก มณฑลกวางไสครับชื่อซาโหนี่ก็ ถ้าภาษาจีนซาซาก็คือทรายครับ โหก็คือ น้ำหรือคลอง ก็สมัยแรกๆปู่ย่านี่เข้ามาเห็นคลองนี้ก็มีแต่ทรายเป็นสักส่วนใหญ่ก็เลยตั้งเป็น ซาโห ก็คือชื่อคลองทรายครับ
มันเป็นหมู่บ้านที่ว่าบ้านเป็นยอมๆเพราะว่าทุกคนมีสวนตรงไหนเขาก็จะปลูกบ้านตรงนั้น ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาก็จะ ไปปักหลักอยู่ที่เมืองมากกว่า คือเวลากลางคืนเขาก็จะกลับมา ทำงานที่ที่สวนเขาเรียกว่าบ้านสวนนั่นแหละ
รูปแบบการสร้างบ้านในชุมชนนี้ยังมีลักษณะของความเป็นจีน มีการออกแบบและจัดวางผังของบ้านตามที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ
ก็ดูมาก็ทรงบ้านก็แต่ละบ้านก็ คล้ายกันมากก็ไม่แตกต่างก็ ก็น่าจะเป็นว่าประเพณีของจีนกวางไสมากกว่า ทำทรงบ้านแบบนี้ แล้วก็สมัยนั้นก็อยู่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดหากินก็อยู่ในพื้นที่ก็ ว่าสมัยนั้นแม้เด็ดมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีสักคันครับ มีถ้าบ้านหลังไหนมีจักรยานคันหนึ่งก็ เขาเรียกว่าหรูแล้วสมัยนั้น คือ พูดง่ายว่าด้วยความลำบากสมัยนั้น ทั้งปู่ย่าพ่อแม่แล้วก็ ลูกหลานอยู่กันเป็นเต็มครอบครัวสมัยนั้น ก็เลยบ้านก็ต้องสร้างหลังใหญ่ สมัยก่อนอยู่กันเยอะ แต่สมัยนี้ก็ อยู่กันแค่คนสองคน เพราะผู้เฒ่าผู้แก่นี่กับ ลูกๆหลานๆที่เรียนหนังสืออยู่นี่ก็ต้องอพยพออกไปอยู่ในเมืองครับ เพราะถนนไม่ดี ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้
หมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านซาโหเนี่ยคือเคยถวายฎีกาต่อพระเทพรัตนราชสุดาสองรอบแล้ว ก็ประมาณสามปี แล้วทีนี้หน่วยงานก็เคยมาสำรวจแล้ว ตอนนี้เห็นว่าทางอำเภอบอกว่า ขั้นตอนก็อยู่กับระดับจังหวัด แล้วก็ชาวบ้านก็ ช่วยทำกันเอง มาโดยตลอด เขาอยู่กับโซลาร์เซลล์ครับผม ใช้โซลาร์เซลล์ บางทีโซลาร์เซลล์นี้มันก็ไม่ทน นะไม่ถึงปีมันก็พัง เขาใช้ประปาภูเขาเขาเรียกว่าประปาหมู่บ้าน ครับ ใช้ถึงหมู่ทั้งทั้งตำบลทาน้ำทิพย์
ต้นยางมากมายที่ปกคลุมอยู่เหนือภูเขา คืออู่ข้าวอู่น้ำของชาวบ้านซาโฮ อาชีพหลักของพวกเขาคือการทำสวนยาง
ครอบครัวผมถ้าว่าสมัยปู่มาก็ประมาณเจ็ดสิบปีที่แล้วครับ มาจากประเทศจีนเลยครับเป็นใหญ่ มณฑลกวางกวางซีครับ ก็ผมก็เกิดที่นี่โตที่นี่ครับ ก็ มาทีแรกก็มารับจ้างแล้วก็มารับจ้างทั่วไปแล้วก็ขยับขยายมาทำสวนสวนยางครับสวนยางพาราก็คือสมัยนั้นใคร สามารถ ทำได้ก็ทำครับคือ บุกเบิกบุกเบิกป่าครับ ครับก็ปกติทั่วไปเขาก็จะกรีดประมาณสักสามสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนก็จะไปกรีด ครับ แล้วแต่ว่าแปลงเจ้าไหนเขาจะตัดมากน้อย ถ้าตัดมากหน่อยก็ต้องเช้าหน่อยก็สักสามสี่ทุ่ม บางเจ้าเขาก็จะตัดน้อยหน่อยเขาก็จะตัดสักเที่ยงคืน ตีหนึ่งประมาณครับ เพราะว่าความกลางคืนอ่ะคืออากาศมันจะเย็นเราก็สบาย ทั้งทั้งน้ำยางก็จะ ออกมากกว่าก็บางครั้งถ้าหากว่าบางทีแบบ ฝนตกบ่อยกลางวันพอเราดูว่ากรีดได้เราก็มากรีดได้ครับ การขนน้ำยางก็คือเราใช้แกลลอนนะครับเทใส่แกลลอนแล้วเราก็กิ้งลงไป ก็กิ้งมันสะดวกครับมันไม่ต้องใช้แรงมากก็คือปล่อยกิ้งไปเราใช้เชือกดึงเอาพยุงไว้แล้วก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์ จักรยานยนต์นี่ครับทุกไปขายตามจุดรับซื้อครับ ส่งน้ำยางเสร็จก็กลับมาก็พักผ่อนกินข้าวพักผ่อนครับพอไม่มีแล้วก็ไฟฟ้าก็อยู่แบบ ใช้ตะเกียงเอาเทียนนะครับ
นอกจากชาวจีนซึ่งอยู่กันมาแต่ดั้งเดิมแล้ว ที่บ้านซาโฮยังมีแรงงานจากภูมิภาคอื่นของประเทศ มาปักหลักทำงาน รับจ้าง หารายได้ เช่น ชาวอีสานที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับวิถีวัฒนธรรมจีนในดินแดนมาลายู
ก็น่าจะเป็นที่ว่าเลยสนใจมาทำด้านกรีดยางนี้ไปก็เลย ก็เลยค่อยๆค่อยๆแล้วก็แนะนำ ญาติเพื่อนฝูงอะไรก็ทยอยทยอยอพยพลงมาสองห้าสี่กว่าก็เลยราคายางก็ดีขึ้นแล้วก็ อีสานกับคนเหนือนี้ ลงมา เบตงนี้จะเป็นเยอะมากเลยเพราะว่า คนเชื้อสายจีนที่มีอายุเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ไม่มีกำลังที่จะไปกรีดยางแล้วก็เลยจ้าง คนอีสานหรือคนเหนือมากรีดแทนครับ
เพราะความจนครับผม ก็หนีจนมา หาเงินที่นี่ ครับมาจากสกลนครครับผม จากจังหวัดสกลนคร ก็มาอยู่นี้ก็ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีเนาะยี่สามยี่สี่ปีประมาณนี้ทีแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็ ช่วงนั้นก็ราคาก็ ราคายางก็ดีอยู่เนาะ ก็มาดู
เกียร์มันข้างอ่าน ก็มาอยู่ตรงนี้ก็ มาช่วยพ่อแม่ตัดยางอะไรแบบนี้ก็ มาอาศัยอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ทำนากลางวันเราก็ทำ ทำนาเสร็จแล้วบางทีเราว่างเราก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าช่วงตอนนี้เหมือนกับเราอยู่เบตงแบบนี้เราก็ กลางคืนเราจะตัดยางกลางวันเราจะนอนมันก็แตกต่างกันเพราะว่าที่อีสานเราจะทำกลางวันกลางคืนก็พักผ่อนแต่ตรงนี้เราทำกลางคืนกลางวันเราพักผ่อน ก็ค่อนข้างลำบากนิดหน่อยเพราะว่าเราต้องไปซื้อกับข้าวมาจากตลาดมาเอาไว้อยู่ สี่ห้า วันเราถึงจะออก ไปตลาดแบบนี้แล้วก็ว่าบางทีเราก็ปลูกผักอะไรไว้กินมั่งนะแต่ว่าก็มีผักที่เราปลูกเราก็หากินได้ง่ายๆ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเราก็เลี้ยงไว้กินเราไม่ต้องออกตลาดบ่อยๆ จะเป็นอาหารคนจีนค่ะแล้วก็ผสมใต้นิดหน่อย อ่าส้มตำเราก็เป็นบางครั้งเผื่อ เพื่อนๆญาติญาติพี่น้องมารวมกันก็จะมาชุมนุมกินส้มตำย่างปลาเผาปลาแบบนี้แหละค่ะ ก็ความสุขดีนะคะเพราะว่ามันบรรยากาศมันดีเย็นค่ะ
ที่บ้านฐานน้ำทิพย์นอกเหนือไปจากชุมชนซาโหแล้วยังมีชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนอีกชุมชนหนึ่งที่เรียกว่า ชุมชนกวางหลง
สมัยก่อนตั้งแต่ ปู่รุ่นปู่เขามาบุกเบิกหลายๆคน ก็เป็นชุมชนขึ้นมา เลยตรงนี้ ซีกนี้ ที่บ้านเก่าๆนี้มันเป็นบ้านรุ่นที่สองแล้ว สมัยก่อนเขาก็มีคนมา เปิดเป็นร้านค้าเล็กๆเป็นร้านค้า ชุมชนละแวกนี้ เลยเขาตั้งชื่อร้านว่ากวางหลง กวางหลง เขาภาษาจีนกลางเรียกกวางหลง กวางก็คือกว้างใหญ่หลงคือเจริญยิ่งยิ่งขึ้นแบบนี้ เลย จากหลายๆหมู่บ้านก็บางคนก็เข้าไปสายอื่นน่ะ เขาก็ได้ถามว่าเราอยู่ตรงไหน เราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ชื่ออะไร ก็มีร้านค้าเนี่ย แถว เนี่ยกวางหลง อยู่กวางหลง เลยชื่อนั้นก็สืบทอดมาถึงปัจจุบัน
จากตำแหน่งที่ตั้งของหมู่บ้านจึงกล่าวได้ว่าที่นี่เป็นดินแดนใต้สุดบนแผนที่ของประเทศไทยอย่างแท้จริง
ปู่ผมมาจากเมืองจีนตั้งแต่สมัยนู้น ที่ อังกฤษเขาล่านั้นนิคมที่มาเลเซีย เขาต้องการไอ้คนทำสวนจำนวนมาก ปู่ผมเลยมาจากชุดนั้นแหละมาที่มาเลเซียแล้วก็หมดสัญญา ที่เขาได้ได้เซ็นเอาไว้แล้วก็เป็นตัวอิสระ เลยก็ออกไปหางานทำเองแล้วก็ค่อยๆจากใต้ขึ้นมาทางเหนือประชิดเมืองไทยเลยมีผู้คนที่ไปไปมามาระหว่างเบตงกับมาเลเซียเขาเล่าให้ฟังว่าเบตงนี้ มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ ใครมีแรง ใครก็โค่นเอาเลยปู่ผมก็เข้ามาโดยตัวเปล่าแล้วก็ไปโค่นป่าแล้วก็ปลูกข้าว เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด แบบนี้ ไม่มีอาชีพอื่นก็คือเอาตัวรอดก่อน ช่วงหลังหลังจากสงครามโลกเศรษฐกิจฟื้น ก็ราคายางดีขึ้นเลยเขาก็เอายางมาปลูก
สำหรับชุมชนเล็กๆที่เป็นเพียงกลุ่มวัฒนธรรมย่อยของท้องถิ่น การจัดงานเทศกาลหรือประเพณีต่างๆ คือการยึดโยงพวกเขาไว้กับรากเหง้าของบรรพบุรุษ และยังเป็นความพยายามที่จะรักษาความเป็นกลุ่มก้อนของพวกเขาให้เหนียวแน่นในดินแดนที่แตกต่างทางวัฒนธรรม
ทุกปีมันเป็นแบบนี้ถึงเวลาก็ฆ่าไก่กันแล้วก็ ฉลองกันไหว้กัน เหมือนเหมือนกันทุกทุกเทศกาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์หรือไหว้พระจันทร์หรือหรือศาสตร์จีนเนี่ย ก็เหมือนกันเขาไหว้เหมือนกัน ก็ทุกปีเขามีวันใหญ่หลายวันนอกจาก จากชิงมิงแล้วก็มาถึงปัจจางก็คือทางหมู่บ้านเขาก็อยากจะจัดให้มันเป็นเด่นขึ้นมาให้เขารับรู้เลยก็อยากทำที่ใหญ่ที่สุด <laughs> ออกมาก็ที่ทำใหญ่ที่สุดนี่คงยังไม่กี่ปีนะ
ไม่ไกลจากชุมชนชาวจีนกวางหลง มีป้ายปูนเก่าแก่ตั้งอยู่ริมทาง ตัวอักษรภาษาจีนและไทย ปรากฏชื่อชุมชนที่เคยตั้งอยู่ในบริเวณนี้ บ้านจับยี่ลุย
ที่ผ่านมาที่สามแยกข้างนอกเขาเรียกจับสับหยีลุยทางโน้นก็เป็นบ้านสับหยีลุย สับหยีลุยสับหยีหมายถึงสิบสอง ลุยนั้นหมายถึงสตังค์ สมัยนั้นเขามีไอ้ไอ้รถ รถเก่าๆนะรถโบราณเขาวิ่งอยู่สมัยนั้นเป็นเส้นทาง ไปมาซื้อขาย ถ้าเราจะนั่งรถเข้ามาถึงถนนสิบสองสตังค์เลยสิบสองตังค์ก็สับหยี่ลุย
ผู้คนทั้งในอดีตและปัจจุบัน วิถีชีวิตที่หลากหลาย ประเพณีที่แตกต่าง คือสิ่งที่ทำให้บ้านทานน้ำทิพย์ดำรงอยู่ได้อย่างมีสีสัน และสิ่งหนึ่งที่จะช่วยขับเคลื่อนให้ท้องถิ่นนี้ดำรงต่อไปได้อย่างมั่นคง คือรายได้จากการท่องเที่ยว ลักษณะทางภูมิประเทศของบ้านทานน้ำทิพย์ที่เต็มไปด้วยทิวเขาสลับซับซ้อน ทำให้เกิดเป็นทิวทัศน์ที่งดงาม ธรรมชาติที่ยังคงสมบูรณ์ จุดชมวิวทะเลหมอกใต้ตงจึงเกิดขึ้นมา
คือจุดชมวิวทะเลหมอกใต้ตงของหมู่ที่ บ้านรูตำบลตาน้ำทิพย์ เกิดขึ้นได้ก็เพราะเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะมันมี กลุ่มของอาจารย์ราชภัฏเข้ามาศึกษา เกี่ยวกับ ธรรมชาติ เขาก็เลยมาประสานมาทางผม ว่าจะมีที่ตรงไหนมั่งที่จะ พอที่จะศึกษาที่จะดูธรรมชาติที่สวยงามที่เป็นจุดชมวิวที่มันสวยงามก็พาท่านขึ้นมา ท่านก็มาเห็นท่านก็มาเห็นจุดชมวิวตรงนี้ก็บอกโอ้สวยทำไมไม่ ไม่ให้เขามาพัฒนาแกก็เลย เข้ามาหาชาวบ้านหาผู้นำหมู่บ้านแล้วก็มาร่วมกันพัฒนาร่วมกับตำบลทานน้ำทิพย์ของเทศบาลทานน้ำทิพย์แกก็ตั้งชื่อ ว่าใต้ตอง ทะเลหมอกเขาร้อยยอด
ที่นี่ยังได้ชื่อว่าเป็นจุดชมวิวสองแผ่นดิน เพราะในวันที่ฟ้าเปิดจะสามารถมองเห็นตัวเมืองเบตงอยู่ทางด้านหน้า ทางซ้ายมือจะเป็นเขตประเทศมาเลเซีย โดยมีเทือกเขาสันกาลาคีรีเป็นเส้นแบ่งเขตแดน
แต่ก่อนนะครับชาวบ้านเราก็กรีดยางกันทำสวนผลไม้แต่พอมีทะเลหมอกขึ้นมาปุ๊บชาวบ้านก็เริ่มมีรายได้ครับรายได้จาก การที่นำนักท่องเที่ยวขึ้นมาเพราะจะมาถ้ามาทะเลหมอกใต้ตงนะครับคือจะมีรถของ รถขี่กุนสีอย่างเดียวนะครับรถโควินอย่างเดียวและชาวบ้านก็รถของชาวบ้านที่ขึ้นมานะครับ นักท่องเที่ยวก็ได้ จ้างรถชาวบ้านขึ้นมาชาวบ้านก็ได้รับผลได้รับตรงนี้ด้วยครับ
เบตงวันนี้คือภาพตัวอย่างของสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง เป็นชุมชนที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ด้วยการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติและทรัพยากรมนุษย์